ซอสหอยด้วย ไฟดับได้ยังไงล่ะ จ้า ไฟอย่าดับนะจ้า ไฟดับก็จะได้ไปจุดเตาแก๊สด้วย แป๊บเดียว ไป ผัดกะเพราให้ข้าวหอม มันก็คงจะได้ไปต่อที่เตาแก๊สแหละ ไฟลุกแห้งโพดพี่น้องน้ำมันกระเด็นปังป้องป้องป้อง ก็คงจะได้ไปต่อที่เตาแก๊สแหละ ไม่รอด ไฟมัน พุ่งแรงเกินไป อ่ะ มื้อนี้เมนูผัดกะเพรา ให้แม่สาวหน่อยก่อน ของคุณยายเอาพริกใส่ทีหลังเนาะ แล้วผักใส่ผัดกะเพรา เพราะว่าเรากลัวมันจะไม่หอม ของข้าวหอมนี่จะต้อง เอ้า แล้วทำไมเขียงเราถึงเป็นแบบนี้อ่ะ ใครมาทำเขียงเราหักอ่ะ โอ้ย งานเข้า ยาย ไม่เห็นเอียงกับเขียงข่อยบาดนี้ เขียงมีตั้งหลายดวง หลายอัน ทำไมทำเขียงเราแตกได้อ่ะ งานเข้า ดูสิพี่น้องมันเราล้างเขียงข่อยแตกหมด โอ้ซื้อมาบักหลายบาทนี่ ผัดกระเทียมใส่ด้วยสักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวบัดสิปรุงต้องไปเอาพริกมาใส่เนาะ ตักออกให้น้องข้าวหอมก่อน ผัดกะเพราเด้อพี่น้องกะเพราไก่ เดี๋ยวก็จะทำไข่ดาวด้วย เขาจะกินหรือเปล่าไข่ดาวเนี่ย ถามเขาดูก่อน ผัดกะเพราไก่ ให้น้องหอมก่อนแล้วของยายก็จะเอาพริกมาใส่ทีหลัง ชิมกันเด้อพี่น้องชิมนิดนึง กำลังนัว นี่น้ำมันที่เจียวออกจากเอ่อ หมูเมื่อคืนนี่แหละเอามาใส่นี่ ไปหลายเติบอยู่ ก็ต้องใส่น้ำเยอะๆหน่อยเพราะว่าเขาจะกินกับข้าวเจ้าเนาะข้าวหุง มันมัก มันมักสดน้ำ เติมน้ำให้เขาเยอะหน่อยเพราะว่าเขาชอบกินน้ำเนาะข้าวหอม โอเคเพราะว่าเราใส่น้ำมันก็ ใส่น้ำไปแล้วเนาะทีนี้ก็จะเอา พริกมาใส่ตอนสุดท้าย แล้วก็เอาพริกมาใส่เนาะวันนี้กินข้าวกับผัดกะเพราพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ